สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ สี่ ท่าบริหารลดอาการปวดท้ายทอย ปวดร้าวขึ้นขมับ อาการปวดต้นคอ ปวดหัวบริเวณท้ายทอย รวมไปถึงอาการปวดร้าวขึ้นที่ขมับ สาเหตุมาจากกล้ามเนื้ออักเสบ หรืออาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ เนื่องจากการใช้งานที่ไม่เหมาะสม มีพฤติกรรมเสี่ยงเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อคอ เช่น พฤติกรรมการใช้กล้ามเนื้อคอผิดท่า นานอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง ยกตัวอย่าง นั่งทำงานคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน หรือการก้มเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานครับ หรือแม้แต่พฤติกรรมที่เราเคยชิน เช่น สะบัดคอ โยกคอ ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาครับ เรื่องปวดท้ายทอย ปวดร้าวขึ้นขมับ อาจทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทในอายุน้อยได้อีกด้วยครับ ทางโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย จะมาแนะนำสี่ท่าบริหารลดอาการปวดท้ายทอย ปวดร้าวขึ้นขมับ ในแต่ละท่าทำอย่างไรถึงจะถูกต้องและตรงจุดไปดูกันเลยครับ ท่าที่หนึ่ง ท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะครับ ใช้มือซ้ายไขว้ด้านหลัง มือขวาแตะศีรษะเหนือใบหู ทำการดึงมาทางขวาช้าๆนะครับ แค่รู้สึกตึงนะครับ ค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที อ่ากลับช้าลงเล็กน้อยนะครับ กลับเลย สลับสองข้างนะครับ ทีนี้มือขวาไขว้ด้านหลัง มือซ้ายจับศีรษะเหนือใบหู ในการดึง ดึงช้าๆ แค่รู้สึกตึงพอ สิบถึงสิบห้า วินาที อ่าเก่งค้างไว้ครับ ทำทั้งหมด สิบ เซตนะครับ ท่าที่สองเป็นท่าเก็บคางนะครับ อย่างแรกเลย หน้ามองตรง ใช้มือขวาแตะไปที่บริเวณปลายคาง ดันไปด้านหลังเล็กน้อย รู้สึกตึง ค้างไว้ สิบห้า วินาที แล้วผ่อน โอเค จับปลายคางนะครับ ดันไปด้านหลังเล็กน้อย ค้างไว้ สิบห้า วินาที แล้วคลายออก ทำทั้งหมด สิบ เซตนะครับ ท่าที่สาม ท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะหันหน้ามองตรงนะครับ มือสองข้างจับบริเวณหลังศีรษะ ทำการดึงมาด้านหน้าเล็กน้อย แค่รู้สึกตึงกล้ามเนื้อคอด้านหลัง ค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที แล้วผ่อนช้าๆนะครับ อ่าข้าง ใช้มือจับด้านหลังศีรษะ ก้มศีรษะลง แค่ตึงนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที แล้วผ่อน ตัวนี้ก็ทำสิบเซตเหมือนกันนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับท่าที่สี่คลายเส้นบริเวณท้ายทอยอย่างแรกเลยนะครับหน้ามองตรงนะครับก้มหน้าเล็กน้อยมือทั้งสองข้างจับไว้ที่บริเวณด้านหลังท้ายทอยนะครับ ทำการกดจุดใต้กะโหลกระหว่างท้ายทอยและต้นคอทำไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณใบหูแต่ละจุดเราจะทำค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ โอเคครับ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามสอบถามมาได้ที่ใต้คลิปนี้หรือทางเพจ Vichaivej นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube โรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยนะครับ สวัสดีครับ